ค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้แอดก็สิได้โทรสัมภาษณ์เซียนอุบลให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ แอดได้ยินข่าวว่าเลขเพิ่นนี่เข้าทุกงวดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดเลขมาหลายหลายปีแล้วก็เข้าทุกงวดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะคะเนาะ ค่ะ วันนี้แอดก็สิพาโทรไปสัมภาษณ์อาจารย์พร้อมๆ กันเลยจ้า
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ จากเซียนอุบลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ได้ตัวใดก็ค่ะ เว้าแฮงในจักหน่อยเด้อพ่อเด้อ เพราะว่ามันสิ
30 ค่ะ 30 มกราเนี่ย
ค่ะ
30 ธันวานะ
ค่ะ ค่ะ 30 ธันวา
คือตัวเด็ดตัวเดียวมันก็ 20 นะ 20
20 ค่ะ อันนี้เด่นล่างหรือเด่นบนค่ะ
บนล่างนะครับ ตัวเดียวนี่
ตัวเดียว ตัวเดียว อันนี้เลขเด่นล่าง ค่ะ ค่ะ ถ้ามันออก
มันจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ 20 21 25 26
ค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เด้อ เอาใหม่เด้อค่ะ อันนี้คือเป็นเลขล่างเนาะค่ะเนาะ สี่หางเนาะ
ว่ากันบนล่างนะ บนล่าง
บนล่าง เออ บนล่างค่ะ บนล่างสี่หางเนาะพ่อเนาะ
สี่หาง
สี่หาง มี 20
21
21
25 26
ค่ะ
แต่ก่อนมันได้สุดแล้วก่อนมัน 3489 นะหมายถึงว่า
โอ้ ค่ะ
3489 มันก็เรียกเขาอาจารย์ทั้งสูงอยู่ 83 ครับ 35 มันก็มีอยู่ แต่ว่าบ่แฮงคือของเรานะ
ค่ะ
ประจำนั่น
ค่ะ
เพราะว่ามึงแน่ว่าค่ามันเข้า มันเข้าก็จังว่ากันไหม มันพอมันบ่พลาดสักเทื่อนั่นนี่แหละ
โอ้ เข้ามาแล้วจักงวดค่ะนี่คุณพ่อคะ
โอ้ย ผมก็ตั้งแต่ผมอายุ 15 ปี ผมได้เฮ็ดมาเลขสูตรนี้มา 15 ปี
ค่ะ
ยัง 70 แล้ว
โอ้ เฮ็ดเลขมาตั้งแต่อายุ 15 ปีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ 70 เท่าใดแล้วค่ะคุณพ่อคะ 70 เท่าใดแล้วค่ะ
70 เต็ม
70 เต็มเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปีนี้ได้ 70 เต็มแล้วเนาะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ เฮ็ดสูตรมาตลอด สูตรคำนวณนี่นะบ่ค่ะพ่อ
ผมว่าแล้วคันได้เลขงวดที่หนึ่งว่าเฮ็ดจังได๋ จังได๋เฮ็ดได้นะ คันบ่ได้เลขสามตัว เลขไอ้รางวัลที่หนึ่งครับ เลขสามตัวมาเฮ็ดด้วยกันนะ ต้องคำนวณกันว่ามันได้ตัวใดตัวใดนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเลขบ่ออกเฮ็ดบ่เป็นนะ เลขบ่ออกเฮ็ดบ่ได้
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งในอาจารย์ไอ้ท่องสุขนี่ โอ้ แล้วเขาว่านี่แม่น <laughs> พ่อใหญ่ก็ข้าที่เกี่ยวเขาว่าหันบางหาไปหันข้าที่เกี่ยวเขา มันบ่มีเวลาซื้อเลยบ่ มันก็ได้อั้นอีกอยู่บาดนี่ มันก็เลยบ่เอาแม่มันดอก
ค่ะ
มา ของพ่อใหญ่ก็มีกันบาดนี้
ค่ะ
ก็เลยข้าที่เกี่ยวเขา โยมรถที่เกี่ยวเขานะ
ค่ะ ค่ะ
อุบล
รักษา อยู่อุบล ค่ะ อยู่อุบลเนาะพ่อเนาะ
ถ้ามันไม่หวานมีอยู่ตอนนี้ ถ้ามันเป็นสองก็มาสอง สองนี่มาแฮงครับ ศูนย์มาแฮง
โอ้ สองกับศูนย์ ถ้า บัดนี้ให้เน้นให้แน่ค่ะ เน้นว่าสี่หางนี่ ระหว่าง 20 21 25 26 นี่ คุณพ่อมักตัวใดเป็นพิเศษค่ะ
20
20 20 นี่สิมาล่างหรือมาบนค่ะ สมมุติว่าเน้น อันนี้ถามมักส่วนตัวซื่อๆ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ว่าอันนี้มันมาบนล่างนะ มันบ่หลายตัวนะ แค่สองตัวนั่นนะ
ค่ะ
มาซื้อบนขึ้นบนนะ
ค่ะ อันนี้ถามเอาตัวเด่นหั้นนะคะพ่อ ถามเอาตัวเด่น
ตัวนี้ก็รองที่ตัว 21 25 26 นี่ก็เป็นรองนี่คือ
อ๋อ ตัวเด่นสุดก็สิเป็น 20 เนาะพ่อเนาะ
ถ้ามันเอาหลักศูนย์ในวันนี้ เขาว่าหลักศูนย์ก็ 01 05 06 นั่นน่ะ
โอ้ ถ้าหลักศูนย์เนาะค่ะเนาะ ถ้าศูนย์มาว่าทั่วไปเนาะพ่อ
มีเด็กครับนี่นะ มีเด็กมีสี่ตัวเท่านั้น
ค่ะ
มีเด็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว แม่นบ่ 0 1 5 6 2 นั่นน่ะ 0 1 2 5 6 มีเท่านั้น
ค่ะ
มันจะกันได้
ค่ะ
สองกับศูนย์นี่มันจัดอันดับเดียวนะ
ค่ะปู่
เอาเนาะ
ค่ะ
พันบ่ โอ้ คุณโทษ คุณโทษ เขาอยู่คุยว่าโทษ รับสายกันเนาะ ไล่อยู่
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นเลขสูตรเนาะค่ะ เลขสูตรจากเซียนอุบลเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นได้มา ค่ะ เพิ่นได้มาแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ จากเซียนอุบลเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาเลขมาสี่คู่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ก็สิมี 20 มี 21 แล้วก็ 25 26 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เน้นหนักไปที่ 20 เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ บัดนี้ถ้าเลขติดศูนย์เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักเลขติดศูนย์นี่ก็สิเป็น 01 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ 01 05 06 เนาะค่ะ พี่น้อง จากเซียนอุบลเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดมักก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ว่าพิจารณาเบิ่งว่ามักบ่เนาะค่ะ พี่น้อง ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นสื่อกลาง หรือว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าการลงทุนมันมีการเสี่ยงอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่พิจารณาเบิ่งก่อนลงทุนนี่ มันอาจสิเฮ็ดให้เฮาเสียเงินได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ จั่งใดเฮาก็ไปศึกษาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่ามันตรงกับเลขเฮามักบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดเลขสูตรนี้มาตั้งแต่ 15 ปีแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ 70 ปีเต็มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ว่าบ่เคยพลาดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งดูค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามันสิมาคือความเพิ่นเว้าบ่เนาะค่ะ หรือว่าจากเซียนอุบลเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้โทรมาหาแอดเนาะค่ะ แอดก็ได้ลงข่าวให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลงฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็ฝากช่องไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ให้กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับทางแอดเนาะค่ะ กับทีมงานเนาะค่ะ บ่ว่าตัวเลขอยู่บ่อนใดเด็ด บ่อนใดดัง บ่อนใดดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซอกให้เบิดค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิบุกป่า ขึ้นเขาลงห้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเข้าดงเข้าป่า ไปเทิงภูเทิงผาเนาะค่ะ ขอให้มีอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังอยู่ไสเนาะค่ะ ตามให้เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะ ลุยป่าช้าก็ไปมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพื่ออยากได้ตัวเลขตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ แนวดีแนวเด็ดๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ เพราะว่าอาจารย์ใดแม่นก็แจ้งมาโลดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าตามวัดนั่นให้นี่ อาจารย์นั่นให้แน่แอด วัดนี่ให้แน่แอดจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ทางทีมงานก็พร้อมที่สิตามให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าอยู่ไสก็ไปนำให้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าบ่ไกลเกินไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เลขอยู่ในนี้เนาะค่ะ ก็สิสำหรับเลขเซียนอุบลนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขเพิ่นก็งามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจสิมาก็ได้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักหลักศูนย์เนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สิเป็น 01 05 06 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็บ่แน่เนาะค่ะ เพื่อเพิ่นเอาโชคเอาหมานมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปหนักทางเลข 20 เนาะค่ะ ทางบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็มักเน้นบนให้เนาะค่ะ อาจสิมาบนมาล่างก็ได้เนาะค่ะ เลขสี่คู่นี่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากต้อนเนาะค่ะ ก่อนฮอดปีใหม่เนาะค่ะ วันที่ 30 นี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ แอดก็ขอให้โชคให้หมานทุกๆท่านเนาะค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพนำเด้อค่ะเด้อ ทางแอดมินก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะ ยาม กลางคืนก็อาจสิหนาวเย็นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ก็การ์ดอย่าตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงโรคช่วงภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนออกบ้านเฮาก็อย่าลืมป้องกันตัวเองพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ป้องกันตัวไว้ การ์ดอย่าตกนี่เฮาก็สิบ่เป็นอันตรายเนาะค่ะ ต่อโรคต่อภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้ความอนุเคราะห์จากเซียนอุบลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเลขเพิ่นเข้า แอดก็สิตามต่อมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาแล้วหลายงวดติดๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่ 15 ปีเนาะค่ะ จนเดี๋ยวนี้ 70 ปีแล้วนะคะ คุณพ่อเซียนอุบลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเลขเพิ่นเข้าจังใดแอดก็สิเอาติดตามมาฝากมาต้อนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ พี่น้องป้องปายท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้ว แอดก็ขอให้โชคให้หมานทุกๆท่านเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเงินทอง รวยเงินแสนเงินล้าน ใส่วันที่ 30 เนาะค่ะ ก่อนสิฮอดปีใหม่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องน้อยๆเด้อค่ะ สุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ